สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือเรื่องความรู้สึกขัดแย้งในยุคนี้ ที่แบบเรามีของเยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ทำไมข้างในมันยังรู้สึกว่างๆ เหมือนพยายามวิ่งหาความสุข แต่ยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้ครับ
ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่ใช่เลยค่ะ ตรงมากๆเลย แล้วมันก็สะท้อนสิ่งที่เอ่อแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา พยายามจะชี้ให้เห็นนะคะว่า เอ๊ะ หรือความสุขที่เราหาหากันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ของนอกกายหรือการต้องได้อะไรเพิ่ม แต่อาจจะเป็นการกลับมาเจอความสงบข้างในใจเรา หรือการอยู่กับปัจจุบันมากกว่า มีประโยคนึงในเอกสารที่เอ่อชอบมากเลยค่ะ เขาบอกว่า peace is happiness at rest
อ๋อ ความสงบคือความสุขที่ไม่ต้องเร่งรีบ อืม
ค่ะ แปลง่ายๆ ก็ประมาณนั้นเลย มันท้าทายความคิดเดิมๆ ที่ว่าความสุขต้องแบบตื่นเต้น ต้องได้อะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา
ใช่ครับคำว่าไม่ต้องเร่งรีบเนี่ยมันจึกเลยนะ เหมือนความสุขมันกองอยู่ตรงหน้าแล้วแค่เราช้าลงหน่อยไหม งั้นการคุยกันวันนี้ของเราก็คือจะมาสำรวจ ขุดลงไปในไอเดียพวกนี้แหละครับ ที่อยู่ในเอกสารที่เรามี เพื่อจะเข้าใจมุมมองเรื่องการหาความพอใจจากอะไรที่มันง่าย ๆ ใกล้ ๆ ตัว แล้วก็เอ่อพลังของการมีสติรู้ตัว ซึ่งดูเหมือนเป็นคีย์สำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีไหมคะ เรื่องของการกลับมารู้ตัวถึงความสุขง่ายๆ ที่นี่มันมีอยู่แล้วรอบตัวเรานี่แหละ ซึ่งในแหล่งข้อมูลมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แบบว่าทัชใจมากแล้วก็ชัดเจนมากๆค่ะเรื่องนี้
อ๋อจำได้ครับ เรื่องนั้นที่เป็นคนทำงานหนักมากๆ ใช่ไหมครับ ชีวิตแบบมีแต่ to do list ทำนั่นทำนี่จัดการนู่นนี่ จนลืมไปเลยว่าการแค่อยู่เฉยๆ มันรู้สึกยังไง แล้ววันหนึ่งแค่เดินผ่านสวนธรรมดาธรรมดาเองนะ แต่พอเห็นแดดลอดใบไม้ ได้ยินเสียงนก อ้าว น้ำตาไหลเฉยเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลย
แบบไม่รู้ตัวด้วยนะ ไม่ใช่เศร้านะครับ แต่มันเหมือนตื่นรู้อะว่าเฮ้ยความสุขแบบนี้มันหายไปจากชีวิตเรานานมากแล้วจริง
ค่ะ เรื่องนี้มันสะท้อนเลยนะคะว่า เรามักจะถูกเหมือนถูกตั้งโปรแกรมมา ให้มองหาความสุขจากอะไรใหญ่ ๆ ความสำเร็จ งานเงิน ตำแหน่ง จนเรามองข้ามไอ้โมเมนต์เล็ก ๆ น้อยๆที่มันประกอบกันเป็นชีวิตจริง ๆ ของเราไปหมดเลย แหล่งข้อมูลหนึ่งเขาชี้ว่า ปัญหามันไม่ใช่ว่าความสุขเล็ก ๆ นี่มันไม่มีนะ แต่มันอยู่ที่ความไม่ใส่ใจของเราเองมากกว่าค่ะ คือเราเร่งรีบไปใจลอยไปอดีต ไปอนาคต จนไม่เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริง ๆ
คำว่าความไม่ใส่ใจนิคมนะครับ มันไม่ใช่แค่ไม่เห็น แต่คือไม่รับรู้ถึงคุณค่ามันจริง ๆ เอกสารเขาขยายความต่อนะครับว่า ความสุขที่ลืมไปเนี่ยอาจจะเป็นแค่ รสชาติกาแฟแก้วแรกที่เราดื่มแบบตั้งใจจริง ๆ ไม่ใช่ดื่มไปเช็คมือถือไป หรือความรู้สึกอุ่นๆ ตอนคุยกับเพื่อนที่เขาฟังเราจริงๆอะครับ ประเด็นคือไม่ใช่ต้องมีอะไรเพิ่มเลย แต่คือเราจะตระหนักรู้สิ่งที่มีอยู่แล้วได้ยังไงมากกว่า มีข้อความหนึ่งบอกว่า สติไม่ใช่การบังคับให้ใจหยุดคิด แต่คือการรู้ทันว่ากำลังคิดอะไรอยู่ ไอ้การรู้ทันนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นเลยของการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน
ความนิ่งสงบ คือในแหล่งข้อมูลเขาไม่ได้พูดถึงความสงบแบบแค่เงียบๆ หรือหนีไปอยู่คนเดียวนะคะ แต่พูดถึงคุณภาพของใจข้างในเรา ที่มันมั่นคงได้แม้ข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม เขาอธิบายว่าคนที่ดูนิ่งๆ สงบๆ จากข้างในเนี่ย อาจจะไม่ใช่ไม่มีปัญหานะคะ แต่เขามีมีพลังที่จะไม่ให้ปัญหามาครอบงำใจเขาง่าย ๆ
เออจริงครับ ผมว่าน่าสนใจตรงที่เอกสารพยายามแยกความเงียบ silence กับความสงบข้างใน inner stillness นะ ความเงียบคือไม่มีเสียงข้างนอก แต่ความสงบข้างในคือ ใจเราไม่วุ่นวาย ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นไง เอกสารชิ้นหนึ่งใช้คำว่า แกนกลางที่มั่นคง stable core อ่าซึ่งทำให้เราเผชิญความขึ้นขึ้นลงลงของชีวิตได้ดีขึ้น มันไม่ใช่แข็งกระด้างนะ แต่เป็นความยืดหยุ่นที่มาจากความรู้สึกพอข้างใน
ใช่ค่ะ ความรู้สึกพอหรือ contentment นี่สำคัญมาก มันไม่ได้แปลว่าให้หยุดพัฒนานะคะ แต่คือการยอมรับความจริงตรงหน้า รู้สึกขอบคุณสิ่งที่มี แล้วก็ไม่เอาความสุขไปผูกกับการต้องได้นู่นได้นี่ตลอดเวลา มีเอกสารทางจิตวิทยาชิ้นหนึ่งที่เขาอ้างถึงบอกว่าการฝึกความรู้สึกพอใจแบบนี้ มันลดฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลได้จริง ๆ นะคะ แล้วยังเพิ่มความรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นด้วย เออ น่าทึ่งมากว่าข้างในเรามันส่งผลถึงร่างกายได้ขนาดนี้
โห งั้นความสงบไม่ใช่แค่เรื่อง feeling แล้วสิครับ มันมีผลต่อสุขภาพกายใจจริง ๆ ด้วย แล้วพอเราเริ่มรู้สึกสงบข้างในได้บ้างเนี่ย มันก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองเราต่อความอยากได้อยากมีต่างๆ ไปเลยไหมครับ ซึ่งก็นำมาสู่จุดสำรวจที่ สาม ของเรา
ประเด็นนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ท้าทายความคิดเดิมๆ และน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ในบรรดาข้อมูลที่เรามี คือการพลิกมุมมองเรื่องความสุขกับความอยากได้นะคะ ปกติเราเชื่อว่าความสุขคือการได้ในสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ getting what you want แต่เอกสารพวกนี้เขาเสนอว่า หรือจริง ๆ แล้วความสุขที่มันยั่งยืนกว่า คือการอยากในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว wanting what you have
ฟังดูเหมือนเล่นคำนิดๆนะครับ แต่พอลองคิดตามเออ มันลึกเหมือนกันนะ การอยากในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ให้หยุดฝันนะ แต่เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากการมองหาสิ่งที่ขาด มาเป็นการชื่นชมสิ่งที่มีให้เต็มที่ก่อน เอกสารหนึ่งเขาเปรียบเทียบได้ดีมากครับ เหมือนเรามีสวนสวยๆอยู่แล้ว แต่เรามัวแต่มองออกไปนอกรั้ว คิดถึงสวนคนอื่นอยู่นั่นแหละ จนลืมรดน้ำพรวนดินสวนตัวเองไปเลย แนวคิดนี้มันชวนให้เรากลับมาดูแลสวนข้างในของเราก่อน
ใช่เลยค่ะ แล้วการจะกลับมาดูแลสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย เอกสารก็ชี้ว่ามันต้องอาศัยการชะลอความเร็วลงบ้าง คือยุคนี้อะไรๆมันก็เร็วไปหมดเนาะ การแข่งขัน การบริโภค ข้อมูลข่าวสาร ใจเรามันก็พลอยวิ่งตามไปด้วย แหล่งข้อมูลเขาก็เลยเสนอว่า ลองจงใจทำอะไรให้ช้าลงบ้าง เช่น เดินช้าลง กินช้าลง ฟังให้เยอะขึ้น พูดน้อยลง มันจะช่วยให้เราเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดที่เคยมองข้ามไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความงามเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่ความรู้สึกในใจเราเอง
มันเหมือนกับว่าความสุขมันไม่ได้หนีไปไหนเลยนี่นา มันซ่อนอยู่ใน detail พวกนั้นน่ะแหละ แค่รอให้เรานิ่งพอ ช้าพอที่จะเห็นมันจริง ๆ มีข้อสังเกตในเอกสารหนึ่งบอกว่า พอเราช้าลงนะ ประสาทสัมผัสเราจะดีขึ้น อาจจะได้ยินเพลงเพราะขึ้น รู้รสอาหารอร่อยขึ้น หรือเห็นสีสันรอบตัวมันสดใสขึ้นด้วยซ้ำคือการกลับมา connect กับประสบการณ์ตรงณตอนนี้เลยสำคัญมากนี่นะคะ
แต่มีแนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ด้วย
ใช่ครับ มีข้อเสนอแนะที่ดูง่ายมาก แต่ผมว่าทรงพลังมากเลยนะ คือลองหาเวลาสั้นๆ ในแต่ละวัน อาจจะเริ่มแค่ ห้า นาทีพอ เพื่อหยุดจริงๆอ่ะ หยุดจากจอ หยุดจากความคิดเรื่องงาน เรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วกลับมาอยู่กับอะไรง่ายสุดเลย คือลมหายใจตัวเอง หรืออาจจะเป็นการรู้สึกถึงร่างกาย เช่น เท้าที่แตะพื้น หรือมือที่วางบนตัก เอกสารเขาเน้นว่าไม่ต้องพยายามทำสมาธิให้เก่งนะ แค่ฝึกกลับมารู้ตัวบ่อยๆ พอ
ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าเวลาค่ะ การฝึกสั้นๆ แต่ทำทุกวันเนี่ย เหมือนเราค่อยๆ สร้างร่องใหม่ให้สมอง ให้มันคุ้นเคยกับการดึงตัวเองกลับมาจากความคิดฟุ้งๆ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน มีข้อมูลบางชิ้นอ้างงานวิจัยทางสมองเลยนะคะว่า การฝึกสติแบบนี้มันเปลี่ยนโครงสร้างและการทำงานของสมองได้จริง ๆ โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับควบคุมอารมณ์ และความสนใจ attention regulation ค่ะ ถือเป็นการลงทุนทางสุขภาพจิตที่คุ้มค่ามาก
การฝึกสติแบบนี้เหมือนเราสร้างฐานข้างในให้มั่นคงขึ้นนะครับ พอเรามีฐานที่มั่นคงแล้วเนี่ย มุมมองต่อเรื่องอื่น ๆ ต่อเป้าหมายชีวิต มันก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าครับ ซึ่งก็นำมาสู่จุดสุดท้ายที่เราจะคุยกัน คือเรื่องการใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่า
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ เพราะพอเราสงบลงมีสติมากขึ้น เราอาจจะเริ่มตั้งคำถามกับเป้าหมายเดิมๆ ที่เคยวิ่งตามมา ว่า เอ๊ะ มันตอบโจทย์ความสุขความหมายจริง ๆ ของเราหรือเปล่านะ แหล่งข้อมูลเขาเสนอแนวคิดว่า เป้าหมายชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่อลังการ หรือรอให้สำเร็จในอนาคตอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะเป็นการหาความหมายในการใช้เวลาแต่ละวันอย่างรู้คุณค่ามากกว่า
คำว่าใช้อย่างรู้คุณค่าในที่นี้ หมายถึงอะไรที่มัน ชัดๆ ลงไปได้บ้างครับจากข้อมูลที่เรามี
หมายถึงการให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราให้ค่าจริง ๆ ค่ะ อาจจะเป็นการใช้เวลาดีๆ กับครอบครัว คนที่เรารัก การได้ทำงานหรือทำกิจกรรมที่มันตรงกับความเชื่อ ความสนใจเรา การได้ช่วยคนอื่นในแบบที่เราพอทำได้ หรือแม้แต่การดูแลตัวเองให้ดีทั้งกายและใจ เอกสารชิ้นหนึ่งใช้คำว่า การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน living in alignment with inner values มันไม่ใช่การทำตามที่สังคมบอก แต่เป็นการเลือกใช้แรงใช้เวลาของเราไปกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ ชีวิตนี้มันมีความหมายจากข้างในจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ผลลัพธ์ปลายทาง เช่น ต้องรวย ต้องตำแหน่งสูง มาเป็นการใส่ใจกระบวนการ และคุณภาพของการใช้ชีวิตแต่ละวันแทน ว่าเราได้ทำในสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆไหม มีประโยคสรุปในเอกสารที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า อย่ามัวแต่วิ่งตามหาความสุข แต่จงสร้างชีวิตที่มีความหมาย แล้วความสุขจะตามมาเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนเปลี่ยนสมการเลยนะ จากเดิมที่เชื่อว่าความสำเร็จ plus ของนอกกายเข้ากับความสุข มาเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติ plus ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่า plus รู้สึกขอบคุณ เท่ากับความสุขและความหมาย ซึ่งความสุขแบบหลังเนี่ย มันมักจะยั่งยืนกว่า ลึกซึ้งกว่ามาก เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับปัจจัยนอกตัวที่เราคุมไม่ได้ แต่มันเกิดจากคุณภาพการเป็นอยู่ของเราเองนี่แหละค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนเราได้เดินทางจากความรู้สึกวุ่นวุ่นสับสนตอนแรก มาสู่ความเข้าใจที่มันชัดขึ้นนะครับ ว่าความสุขจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนหรืออยู่ไกลตัวขนาดนั้น
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ก็คือ ความสุขที่ยั่งยืน มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ต้องรีบวิ่งไปให้ถึงจนเหนื่อยหอบ แต่มันเป็นสภาวะที่เราค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ เข้าถึงได้ในทุกๆวันนี้แหละค่ะ ผ่านการฝึกใจให้สงบ การชื่นชม ขอบคุณสิ่งง่าย ๆ ที่มีอยู่แล้ว และที่สำคัญคือการเลือกใช้ชีวิตแต่ละวัน ให้มันตรงกับสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ อาจจะขอย้ำประโยคสำคัญอีกทีนะคะ ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกก้าวของการเดินด้วยใจที่สงบและรู้คุณค่า
เป็นการสรุปที่ครบถ้วนเห็นภาพชัดเจนมากครับ ทีนี้เพื่อให้การสำรวจของเรามันสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็เอ่อกระตุ้นให้ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดู ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสักสองคำถามนะครับ ที่มันต่อยอดจากที่เราคุยกันนี้แหละ ให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญกันดู
ดีเลยค่ะ น่าจะช่วยให้การพูดคุยของเรามีมิติมากขึ้นไปอีก
ถึงความสุขที่ซ่อนอยู่ได้จริง ๆ อะไรคือก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริง แค่ก้าวเดียวเลย ที่เราพอจะเริ่มทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย เพื่อจะชวนเอาความนิ่งสงบเข้ามาในชีวิตประจำวันเราได้มากขึ้น ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เอาแค่ก้าวเล็กๆก้าวแรกเลย กับคำถามที่ สอง คือ เมื่อเราลองคิดตามแนวคิดที่ว่า ความสุขอาจอยู่ที่การอยากในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มีความมั่งคั่งหรือสมบัติอะไรบ้าง ที่มันไม่ใช่เงินทองอะครับ ในชีวิตเราตอนนี้เลย ที่เราอาจจะมองข้ามคุณค่ามันไป แล้วเราจะเริ่มหันกลับมาชื่นชมสมบัติพวกนั้นได้ยังไงบ้าง ลองเอาคำถามพวกนี้กลับไปคิดเล่นๆดูนะครับ ไม่แน่อาจจะได้คำตอบอะไรดีๆสำหรับตัวเองก็ได้ครับ